เด้อ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลา จามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูสะอาดดังวันค่ำมาห่วงทั้งหลายคงนารา หน่วยเดียบก็ดีหน่วยทุกก็ดี อัตตารถพุทธมา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ประกอบด้วยรถคาถาอันหวานหอมเออละควรร่มเตือน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยินดี ทศขนาดยังผู้ใต้ทั้งหลายอัน
จุลพลกันสาม
ต้องไปเดิน
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัด
สัง
ได้ใจ
ท่าวังแหก
ฆังสร
เก็บเราได้
แสดงธรรมขอกราบนิมนต์ครับ
ณังคัจฉามิ
บริโภคบริยา ขอได้รับบาปตัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มี ตุลาตา อาจาริยาอันนาอา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จันทั้งหลายแก่ผู้ใต้อันเอาไป แล้ว เรีย แอนที่พลบุญพ้นซุ่มเดินยินดีทุกอัน
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อาจ จันหลายหลากมีมาแก่ดีเลี้ยงเออสาร อันว่าเทียงกลางหินเยืนอาดังเทียงกะดินอาดังหินทองหินทอง
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เอลกองสากลโดดดังคนคำทับเอเมภายภายดัง
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ที่บุพามาลานะสะอาดโดดังตามโตสลา
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ประทับปตา กิเลสยานามวยหัวไว้เป็นธรรมนับลำดับ เมียงตอนตั้งอยู่เป็นทันงาม
ติสรณะคมนังนิธิตัง
เอกิเอสเล ตัวขาตัวเจมาคันธาคานิวา
ปาณาติปาตาเวรมณ
อาดานไตตัวไปร่มแก่ดีเอตังวันนา
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อานวาตาอันอ่านตัวขาดเทก็ดวงงาม นานาวันนี้ดอยดอกไม้ทั้งหลายมีวันนาต่างๆมีหลายอย่างหลายประการ
อทินนาทานาเว ร มณี
อากาศทั้งอากาศอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวเฮืองวงคงไปด้วยลอดรำเอียตัวเทตาถูกแห่งเหมือนคนแดงคนทานสา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุ
รพัดต้นไม้
มิจฉาจาราเวรมณ
หรือว่าไม่มุกน้อยและ ว่าไม่สมอและขาดตัวไม่มาโกเวเอโก
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เว ไม่น่าหน่อยแล้วเท้าการเพื่อชานและไม่เมียง ไม่มาแก่ไม่มาเครื่องไม่มาหางไม่โตทั้งไอ
มุสาวาทา เวรมณ
ไม่ตุ้มน้ำไม่ใหญ่ทั้งดูลายมีดอกไม้ใหญ่เป็นพวง
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไม่หมกหลวงไม่จองแดไม่ตุ้มน้ำไม่มาเกลือและไม่ห้างอันตรังไม่บัว
สุราเม
องยอดอกอาน้ำเต็มสถานสะอาด
รยะมัชฌะปมาทัฏฐานา
เหมือนดังเรื่องเขาอันหมดไปเนื้อดิร้านอันแก่ดีเลีย
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมดุลาทันธามโอคาลานีอันวัตพังวังโอคาลานี อันมีดอก
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
ตัวทั้งหลายอันทุกเมื่อทุกเมื่อตัว
สีเลนะสุคติงยันต
อา
ิ
อัน
สีเลนะโภ
ตัว อาอัน
คสัมปทา
โอไปมาเหนือหลัง
สีเลนะนิพพุติงยันต
นาอันไรที่ในที่บอกไปเสด็จตา
ิ ตัตมาสีลังวิโส
อาสมพร
ทะเย
มหาพระเจ้าตนวิเศษเป็นประเทศทั่วร่มเจิญบานดังนันทพุทธเจ้า
อ่า
แห่งเทวดาทั้งหลายอันแก่ดี
ตั้งใจเด้อจะพากล่าวคำถวายจตุปัจจัย เพื่อเป็นสิริมงคล
อาเม ดุลาทันธาม
แก่เจ้าของเตรียม ตั้งมกตั้งใจเด้อ
อันว่านกทั้งหลายมีดวง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อาว่าเป็นเขา เขาไป
อะระหะโต
แล้วนองเสียงใสในที่บ่กายเนื้อที่ไม่อันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แล อาทองอันอุดมไปด้วยดอก
อะระหะ
อาพิสวาทิสวงนกเสพร้องเสพฟ้าห้องเป็นตาเป็นตาฟังเสียงหลงลอย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ฟังแล้วปล่อยใจตามแม่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จับจุดจุดไฟจุดเพิ่นได้สิพาเก้าคำถวายบัดนี้ ภาษาเราจุดอีกเด้อเรียนเมื่อใช้ก็ได้ เอาเข้ามาเข้ามา พร้อมแล้วบ่บัน เด้อพาเก้าคำถวาย อิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีขรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัยไทยทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระ รับ ซึ่งจตุปัจจัยทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพระเจ้า หลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรืองถาวร แก่พวกเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
เสียงเปลี่ยนเบิดคือสิหมดบ่จัก ติดแน่บ่ติดแน่เนาะ เสียงแหบลงแหบลงมาโลด เป็นจังได มันสิบ่ดีดีได้ทานนี่ แม่นบ่หูเด้อ นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาจะค่อย เฮ็ดบุญเฮ็ดศีล ตามประเพณีนิยม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา ได้พาเฮ็ดพาสร้างมา เออ ถึงว่า สองสามปีที่ผ่านมาพวกเฮาเจ้าคอยบ่ได้เฮ็ด เออ เพราะ ว่ามันเกิดโรคระบาด เพิ่นว่าโรคหยังดอกโรคปิดหน้าปิดตา เออ แต่บ่สามารถที่ ปิดกั้นน้ำใจของเฮาชาวพุทธได้ เออ มันถึงยุคถึงสมัย สมัยสวมหน้ากากเข้าหากัน พี่น้องพวกพี่ก็บ่ฮู้จักกันเพราะบ่เปิดหน้าเปิดตาใส่กัน อาตมาก็อยากเป็นโยเพราะว่าเป็นโรคโควิด อาตมาว่าให้มาเป็นหลายๆก็สิไล่ไปขายเขาว่า มันพอบ่เป็นจักเทื่อ เพราะบ่ตรวจจักเทื่อก็สิบ่เป็น เออ จักสิไปตรวจอีหยัง เครื่องตรวจเขาก็เฮ็ดมาขาย จิ้มเข้าไปก็ได้สองขีดโลดเป็นบ่เป็นก็สองขีด เพราะเขาเฮ็ดขาย เออ หน้ากากอนามัยก็เขาเฮ็ดมาขาย ถ้าโรคมันหายก็ขายบ่ออก บ่คือเขาเขาได้ เขาเฮานี่ขายออกแต่ว่าราคาก็ขึ้นลง ตามพ่อค้าผู้ให้ แต่น้ำใจของหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ก็ยังคงที่ เออปีนี้ถึงที่น้ำสิท่วม ท่วมมันก็ท่วมแต่เขาดอก ท่วมมาถึงเวลามันบกมันก็บก เฮาคอยเฮ็ดเอาย่ำมันน้ำบ่มาหลาย เออแต่ว่าหมู่เฮาเจ้าข่อย ก็ให้ขอให้สมัครสมานสามัคคีกันเด้อ เออสมัครสมานสามัคคีกัน ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยกันสร้าง สร้างวัดว่าศาสนาโดย
มหาพจน์กันหนึ่งขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัด หนองบ่อแสดงธรรมขอกราบนิมนต์
เออ ข้อยก็ตื่นไว้ <laughs> เออ ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดเด้อ โดยเฉพาะสร้างน้ำทำบุญ หมู่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา ถือว่าเป็นโชควาสนาของหมู่เฮาเจ้าคอยแล้ว คนเกิดมาในโลกนี้หลาย แต่ก็บ่โชคดีคือหมู่เฮาได้ หมู่เฮาเจ้าคอยเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา เพิ่นสอนด้วยสัจธรรมความจริงไผเฮ็ดไผได้ ไผกินไผอิ่ม มันมหอนอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน การสร้างน้ำทำบุญอย่าสุว่าเฮ็ดเพื่อกัน เฮ็ดเพื่อกันมันบ่ได้ได้
ทั้งหลายถวายยังคำยินดีแก่พระฤาษีเจ้าตนวิเศษที่จำรัสคำสีนี้จึงได้สื่อว่านันทิตา
มันบ่ได้ได้ บ่คือไปยืมหนี้เราผู้อื่นใส่ให้กันได้ได้แต่ว่าบุญนี่บ่ได้ เออผัวเฮ็ดแทนเมียก็บ่ได้เมียเฮ็ดแทนผัวก็บ่ได้
เทียนนำมาบรรทมนก
ไผเฮ็ดไผได้
นอกเจ้าบาทเจ้าทุกคำเศร้า
เออไผเฮ็ดไผได้
อาดีก็แล
ต่างคนต่างพักพยายาม
อาทา
เด้อเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เฮาเอาชีวิตมาน้อยเดียว
ปิยาสาสุนาสันตาอันว่านกหูถวนสองนั้นเป็นลำดับมา
เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็เพราะบุญบารมี
สลา
ที่เฮาได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติ
มีพญาหงส์เป็นแก่เป็นประธานมีทั้งนกเจ้าและนกยางนกไก่นางแลใส่บา
อย่างน้อยๆเฮาก็ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนาได้รักษาศีลห้าแล้วยังได้มาเกิดเป็นมนุษย์
จากตากและตาหงนกกระทุงและ
เมื่อเกิดเป็นมนุษย์มาแล้วให้ความเป็นอยู่
แก่และ
แต่ละบุคคลนี่เกิดมา
ทั้งหลายผู้นี้เป็นบริวารแห่ง
อาการนั้นครบสามสิบสอง
ความ
ผู้สู่สู่คน
ที
เออแต่เกิดมาแล้วความเป็นอยู่บ่เสมอกันได้บัดนี่
ถวายพระปิตาเจ้าถวายสมเด็จมหาราชเจ้า
เออบ่เสมอกันได้ ผู้ทุกข์ผู้ให้ผู้มี
มาเขา
ผู้มีหน่อยมีหลาย เออนั่นเพราะเป็นหยัง
เป็นราศีเจ้าอย่าได้ประมาทสมเด็จมหาราชเจ้าจงมีอายุยืนยาว
เพราะบุญบารมีที่เฮาสั่งสมอบรมมาแต่อดีตนั่น มันบ่เท่ากัน
ทั้งลูกแก้ว
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดมาหลาย
อาเตือน
เขาเจ้าก็ห่างก็มีเขาก็อยู่เย็นเป็นสุข
นกทั้งหลายถวายอายุเป็นพรดีแก่ราศีเจ้าตนวิเศษที่จำรัส
ผู้หมู่เฮาเจ้าคอย เฮ็ดบุญมาหน่อยเฮาก็ซ้ำที่เฮาเฮ็ดมานั่นล่ะ
จึงได้ชื่อว่าปิยพุทธา
นำพาชีวิตเฮาเฮาให้มาเกิด
และนกทั้งหลายฝูงนั้นเทียนกันเข้าตาล้อมนกล้อมรอบพระบาทเจ้าทุกคำเศร้า
เพื่อมาสร้าง มาสร้างเอาบุญเอากรรม เออ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มา
ปัจฉิมก็มีแล
ใส่หนี้ใส่ศีล
อาทา
ใส่บุญบารมีที่เฮาสร้างมาแต่ศาสตร์ปางก่อนนั่นล่ะ
ปิย อันว่านก
แล้วก็มาเฮ็ดเอาอีก
ตามลำดับมานั้น
มาเฮ็ดเอาบุญเอากรรม
อายุรา
เออการเฮ็ดกรรมนั่นก็มีอยู่สองอย่าง
นกยุงเป็นแก่เป็นประธาน
คือกุศลธรรมะอกุศลธรรมะ
ไปเตือน
ยามเวลาตายนี่ครูบาสวดให้ฟังผู้ศพผู้ศพ
นกไฟและนก
เออผู้บ่มีปัญญาก็ว่านั่นแหละบ่ต้องไปบอกดอกบ่ต้องไปฟังดอกเพื่อสวดให้ผู้ตายฟังบ่แม่น
วันนั้น
สวดให้เฮาผู้ยั่งนี่แหละฟัง
คุณตาน้ำ
เออเอาผู้ตายเนี่ยเป็นครูผู้อยู่นั่นเป็นนักเรียนให้ไปเรียนกับผู้ตาย
มาพำ
เออคันตายไปแล้ว
อีกเลิกเอง
มีเงินล้านมีเงินแสน
ถวายบังคม
มันก็เอาไปยังบ่ได้เอาไปนำบ่ได้
ถวาย
มีทรัพย์สมบัติสลิงคานหลายปานใดก็เอานำไปบ่ได้
ผู้มาวรบาท
แม้นไอ้เงินยัด
วัดเป็นราศี
ปาก สองสามบาทยามเก็บกระดูกเขาก็เคลียร์เอา
ยืนยาว
เคลียร์บ่ได้ก็ปล่อยซ้ำจะมันขี่ที่เออว่า
ต่างกับดอก
เออ
ก็กาเตือน
เงินผีก็ยังอยากได้โย
นกทั้งหลายถวาย
นั่นแหละ มันเป็นปริศนาธรรม
ที่ทำอันสถิตติดกับทั้งโดยเสน่หาสวัส
เออ ก็มีแต่บาป
แก่พระฤาษีตนทรงพระ
กับบุญเท่านั้นสิ ติดโตเฮาไป
ได้ชื่อว่าปิยพุทธ
เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้ฉลาดเพิ่นยังว่าปุญญเจปุริโสกจิลา
และนกทั้งหลาย นั้นเทียนทรงถวายพรทุกคำเศร้า
เกริยาเทนังปุณปุณังตัมหิชันทังกริยาทะ
ก็มีแล
สุขโขปุญญาสาอุจโย
อาทาจา โสสกุณสังเกินว่านกหมู่ทวนสีอันลำดับมา
เออการทำบุญนั่น ให้พิจารณาให้ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดบ่อยๆเฮ็ดบ่เศร้า
มีนกกระบินเป็นเก้าเป็นเจ้า
เออให้พอใจ ในบุญในกุศลที่เฮาได้สั่งสมอบรมไว้
กา มีทั้งนกกระทาแล
เพราะบุญกุศลนั่นแหละสินำพา
ไฟ
ให้เฮามีความสุขความเจริญทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ไก่ป่านกเอี่ยงและสังกามีทั้งนกแและนกเป่านก
เออการทำบุญนั่นให้ ให้เฮ็ดด้วยใจใสศรัทธา
และอึ่งลู
อย่าไปเฮ็ดตามบุคคลอื่น ให้เบิ่งเจ้าของ
หวังหลายนับหมื่นสมเสออกจาก
เฮ็ดไปแล้วอย่าให้มันทรมานเจ้าของ
ทาง มาถวายสาร
ว่าไปเฮ็ดบุญกลับมาบ้านแล้วมาผิดกัน
ว่า
บ่มีเขาอยู่เขากินย้อนจะเอาไปท่านเมดอย่าสู่ไปว่า
ผู้มาสังเวชเห็น
ให้พิจารณาก่อน
ความ
ก่อนสิเฮ็ดก่อนสิทำ
ดวงยิ่ง
เด้อพ่อไม่ออกเด้อ
เมียตน
มื้อนี้อาตมาดีใจหลายหลายได้มาร่วม
สังอันอื่นถึงสมเสริญ
เออ ก็เป็นบุญวาสนาได้
สองสีที่คอย
ได้วาง
คอยทั้งลูกหน่อยกับดอมเมียก็
ได้วางอีหลีมื้อวาน
นกทั้งหลายฝูงนี้มาถวาย
กับมื้อนี้ ซุมื้อก็บ่ทันได้วางจนสู้เพื่อว่า
สาร สำราญ
ว่าบ่กุ้มดอกมาขับรถให้หลวงพ่อเดือนละ แปดพัน นี่บ่ได้อยู่ได้เศร้า
บาน ปิยา
ห้าทุ่มหกทุ่มก็บ่ฮอดวัด
และนกทั้งหลายฝูงนั้นเทียม
ว่าซั่น มื้อแรกนี่ก็สิ
ขัน
ได้ลงกรุงเทพอีกแล้ว
มา
เพราะฉะนั้นสิบ่ได้อยู่ก็ไม่ออกผู้ออกเด้อ
ซื่นยินดีทุกคำ
แล้วนี่ก็สิเมื่อแล้วนี่
เจ้าเมืองอุดร
แล้วสิให้พรให้ศีลนี่ก็สิเมื่อแล้วสิขอโต
เมตุราตันรามสเวสันตโร
เออก็เป็นบุญเป็นวาสนาของอาตมาอยู่ดอกได้มาพบพ่อไม่ออกพ่อออก
มาติก็
ชาวบ้านเฮา
กับลูก
เนาะ
เมียมิงสายา
เออสมสิได้มาแกน
สมบทสาลาที่นั้น
เออ รวมทำบุญนำกันโย
นักบวชกอด
อย่าสู่ว่าอย่าสู่ตีเด้ออย่าสู่ว่าอย่าสู่จมให้อาตมานำคนเด้อ
ไม่
เออจังไดก็คือเก่า
ไปตามวิสัย
ก็คือเก่านั่นล่ะ
มาแต่ก่อนแก่
อืม มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลาย แต่ขอว่า
เขต
ให้ผู้เฮาเจ้าคอยนี่อยู่บ้านเดียวกัน
สถานอันวิเศษ
ให้สมัครสมานสามัคคีกัน เฮ็ดหยังก็ให้มีความผ่องใส
ต่อพระมนุอันว่า
เอออย่าอึมครึม
มีใจ
ชี้แจงให้ชัดเจน
บาน
เออเพราะซุมื้อนี่
สังขารขอ
คนเฮาน่ะมันหูท่านกัน
เจ้าผู้ออกปาก
หูท่านกันอีหลี
ทังสัตตุป
บ่ว่าหน่อยว่าใหญ่บ่ว่าเฒ่าว่าแก่
ก่อน
เออ
ย่อยอันนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเฮ็ดหยังให้มันสบายใจ
ด้วยน้ำตาล
อย่าให้มันมีคุ้มคุ้มเครือ
มิตตาปริยา
อย่าสู่ไปจมให้กัน มีอะไรก็เว้ากัน
เดินทางกาตามี
ซุมื้อนี่โลกมันเจริญเทคโนโลยีมันก็ก้าวไกล
อยู่
อันไหนก็ปกปิดกันบ่ได้
ในพระ
เอออาตมาก็เป็นผู้เฒ่าอยู่ได้ เออเฒ่าพอสมควรอยู่ เออ หกสิบสามหกสิบสี่แล้ว แต่อย่าไปตีเป็นหวยได้ ขันออกขสร้างบ้าน เออ เด้อ เออขออนุโมทนาทั้งหลายมื้อนี้หลายๆเด้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เด้อ เออเงินหมื่นอย่าขาดแคลนเด้อเงินแขนอย่าขาดบ้าน เงินล้านอย่าขาดกระเป๋าให้ลังเข้าสู่กระเป๋าของออกตนญาติโยมผู้สู่สู่คนเด้อ สาธุต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังอิปเมวะสมิสตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวัจจันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขัง ภะลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เออ หลวงพ่อคือแจกไฟดีแท้ แจกพระให้ผมแน่เพิ่นสะสมมา ผู้ใด ดวงดีก็สิได้พระดีเด้อ องค์ละหมื่นสองหมื่นก็มีองค์ละแสนก็มีอาตมาเบิ่งแล้ว แต่อาตมาบ่บอกว่าองค์ใด เออ หลวงพ่อค่ายก็มีหลวงพ่อค่ายนี่ไม่ไม่อัน สดสด บ่แม่นไม้พาไม้สดเด้พระ คือคุณภาพดียังบ่ทันได้ใส่สอยผู้เจ้าของเพิ่นมาจักผู้จักบ่จักก็ว่า หลวงพ่อค่ายนี่เดี๋ยวนี้เขาให้ราคาองค์ละหลายหมื่น เหรียญนี่นะ เจ้าให้คอยแล้วเนี่ยเจ้าเมื่อซีเด้อเจ้าของเจ้าคอยสิแจกไม่ออก หลววันละครั้งก็หลายองค์นี่ศูนย์เก้าก็มี ร้อยปีก็มี เออต่อไปไผโชคดีก็ได้แล้วบ่ให้เรื่องให้บุญไผวาสนามันเด้อ มาเอาข่อยสิแจกให้เบิด เจ้าของคน
อาจารย์จำชื่อไม่ได้เลย ให้อาจารย์ห่อผมมาเลยนะเยอะ เอาเก่าทั้งนั้นเลย <laughs> เอาเก่าเยอะ เออเออ
อาจารย์เดี๋ยวไปไปหน้าก่อน